จิตวิทยาของผู้นำเผด็จการ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ ว่าอำนาจที่ไม่มีขีดจำกัด จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งไปได้มากแค่ไหน นักจิตวิทยาเชื่อว่า ผู้นำสงครามหลายคนมีบุคลิกภาพที่โดดเด่น โดยเฉพาะในด้านของความหลงตัวเอง และการหลงในอำนาจ ผู้นำเหล่านี้มักจะเชื่อว่าตัวเองคือคนพิเศษ เหนือกว่าคนธรรมดา มีชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ และมีสิทธิ์ที่จะทำทุกอย่าง เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตัวเองเชื่อสำหรับพวกเขาแล้ว โลกทั้งใบคือเวที และพวกเขาคือตัวละครหลักที่ต้องกอบกู้โลกตามบทที่ตัวเองเขียนขึ้นมา และแน่นอนว่าตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ที่ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่นักการเมือง แต่เป็นผู้กอบกู้ ที่จะทำให้เยอรมนีกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ความคิดที่ว่าตัวเองคือศูนย์กลางของทุกอย่าง คือจุดเริ่มต้นของหายนะ แต่เบื้องหลังความหลงตัวเอง คือความว่างเปล่า และความไม่มั่นคงในจิตใจ พวกเขาจึงต้องเติมเต็มมันด้วยอำนาจ และการยกย่องจากคนรอบข้างอย่างไม่สิ้น